สวัสดีค่ะ วันนี้รถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นมีรถคันใหม่มานำเสนอนะคะ คันนี้เป็นยี่ห้อ isuzu tfr นะคะ มังกรทอง ปี สองห้าสามหก นะคะ คันนี้เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูรอบๆรถกันนะคะ นี่นะคะ สีสวยๆ ฉ่ำๆกันไปเลยนะคะ อันนี้ภายในนะคะ สวยสะอาดนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แอร์เย็นนะคะ เพลงมีฟังนะคะ ลำโพงเป็นแบบ เจ บี แอล เลยนะคะ คันนี้ฟังเพราะแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ขอบขอบประตูนะคะ เดิมๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเล่มแล้วก็เอกสารการโอนนะคะ เอกสารเป็นโอนลอยนะคะ อันนี้ยางนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ คัสซีสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องกันนะคะ นี่ค่ะ เครื่องสวยสะอาดเลยนะคะ ไม่มีเยิ้มนะคะ เก้าสิบแรงนะคะ คันนี้ เนี่ย คันหน้าเดิมๆเลยอันนี้ดูซอกดูตะเข็บนะคะ เดิมๆ คอมแอร์ใหม่เลยนะคะ คันนี้ เย็นได้อีกนานเลยค่ะ นี่ นี่ขอบ ขอบเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทเครื่องกันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ดูว่าควันไหลไหม นี่นะคะ ควันไม่ไหลค่ะ ขับทางไกลได้สบายเลย เราจะมาดูไอที่เครื่องกันนะคะ นี่ค่ะ ไม่ไอนะคะ เครื่องไม่ดันแน่นอน ขับทางไกลสบายใจเลยค่ะหม้อน้ำไหล น้ำไหลเวียนปกตินะคะ เจ๋วเลยค่ะ คันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการขับขี่นะคะ นี่ค่ะ ซิ่งมากเลยนะคะ ขับได้เป็นร้อยอะค่ะ คันนี้เราเปิดราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถดูรถได้ที่ตลาดอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หรือว่าโทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง นะคะ ฝากฝากกดติดตาม YouTube ของเราด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ